สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้กับพ่อพี่นี่ลราพี่น้องวันน nah ี really ้กับเป็นวันอี่ยังระเหื้นวันวันพฤหัสบดีพี่น้องพ่อรังเจ้าสิกาแล้วปุณิเป็นายกองเนาะพอดีแค่พูดติากับสิบ้าได้หน่อยไปเที่ยวไทยแลนด์พี่น้องกูพีโกฮอลิเดย์ไทยแลนด์ใช่ไหมพี่กฮอลิเดย์ไทยแลนด์เย่ไปฮอลิเดย์ไทยแลนด์วันนี้พี่น้องใส่วิรไ ใส่เวลาเดินทางไปไทยแลนด์กี่ประมาณ40นาทีนะพี่น้องบนทุนใพี่น้องทุนโตแคงขนาดพี่น้องอ่าเป็นขวกที่เขาใส่เขาไหวพี่น้อง15องศาเซลสถ้าสมมติว่าฝนตกร้ายๆกับพอดีเลยพี่น้องนั่นเถอะเขามันก็ตายเนาะมันมันโมมักหนาบนะเขาอ่าซาลีเนาะราการรับเป็นนักศิลป์คอนเดย์ยูฟิเอลมือสืกไงไปเที่ยวไทยแลนด์ แจก่าจะไปสื่อขนอยู่เบื้องไทพี่น้องแล้วสไเออายค k o w h วพี่น้องามไปเบืองว่าจะเป็นแนวไดน้มก็ยังต e สิกะจอร์มือ o ีก็แฮป o ื h e o เอ่อ Are you coping with your What subjects are you, have you chosen for A level? Biology, English, and design. Yeah, are you coping with all the subjects? Yes. Doing alright. Good. Which is the easiest to steal? Plus, are they all kind of easy to steal? I've already, I always say to everybody, small ones should That's it. A, I thought one of them they had on the foldable ones and they stuck the battery on the white right one. Mm. Yeah. So what's not on the standard bike? What's a, a good bike? uh 500 there, a 100 Non-electric. Non-electric. Non no. โซโล่กอว์เพจช็อปทางนี้ออกทางนี้ใส่ฮุดลูกบอลเลนหนึ่งโอ้เดอะแบล็กแรบบิดฮัลโหลแบล็กแรบบิดฮัลโหลแบล็กแรบบิด เอาละบีดไหมกะขี้มันก็เหมือนเหมือนกันแลเนี่ยมันเรียกจสิกาดูแต่วันรันอ้นะอวรมโบ้เฮา I i o c h Rambo so intelligent, no? Yeah. Somehow I don't know why. More upright, no? Mm, more exciting. It can't be very old. No, that baby is yeah. no, scared. One. as well, no? look this Let's see if I just have... Oh, no. doesn't like quick movements. This this okay. We got red eyes as well. You don't like red eyes, huh? No, not <laughs> good for photographs, sorry. I like rabbits, go play with the one at number 3, David's house. Oh, I, don't see I, mean, I like that one. I like that beat, that oh, one. No, I like the other one. I like here. Now we've got to get back to the doctor, please. I never have to book it another day. Oh, that's so cute. Jessica. What? i go now. I'll oh. up, I want to go I want more. So, ตอนนี mm ้เราก็มาถึงเมืองไทยแล้วพักคาก่อนใช่ฟกูดับฟลันขมอนขมอนเออ อนนี้ก็ซื้อแล้วล่ะพี่น้องตอนตอนซื้อปะเดียท่าดอกฟ้าอันแบบว่าอันยุ่งนะนะยุ่งมากในการซื้อเบลลิวีสีเมนาบายอีกนะอ่ามดไปซ้ำร้อยครัวพี่น้องมดไปซ้ำร้อยครัวขายซื้อเขามาซื้อเขาซื้อเขามาจากโลกมีแบกอะไรบ่อันไหมมีแบกเอาตัวแบกอีกเป็นส่งถุง No I mean it's a sticky rice handmade นะครับ เระมาณเขาเจ้าหกโลเนาะเขาเนี้ยสามสิบโลเนาะซื้อแหล่ะอได้หน่อยก็ได้ขนมอย่างพวใจมันอร่อยไหมเทติอร่อยไหมมันคืออะไรอะไรอม่้ ปแปลกมาสิจิ๋กระแตชออขนมหน่อยก้าเยอะไหมโอ้ขนมไทยแลนด์ใช่ไหมอืมอืม The chocolate wafer sticks. Mm -hmm. And the they, coconut cookies. Mm -hmm. And some ramen for later. Mm -hmm. And I got two drinks. I got mango milk. And I got the <laughs> grass jelly um, milk too. Mm -hmm. Oh, I just put ดูนาเจสิกาเ็นชีบายสนู่กระแดผู gen, ้กระแดเทอเฟสผู้กระแดเธอเฟสอนดีเบนชีมว่า very happy เบนเดรบายแน่ว่าแต่ว่าอยู่แหมทิว o อนเบนยูบายน่ย o b v o u l ้อง็คุณอเนเจ้าหน้าทน okay it's Jessica r o s บนานต่อทำไมไม่นานนาร้องเพลง ไม่ร้องเพลงให้ท่านผู้ชมฟังนานแล้วนะกะ mm. ยเอนซิง no. mm hmm. ก์ซองร้องตามแล้วซิงก์ซองรองตามจช่ไหมจะนี่เรากำลังจะมุ่งหน้าสูราส่ร้านสู่ร้านอ่าช้อปปิ้งพี่นอ้อมปานีสิไปช้อปปิง้งแนวกิน <laughs> ช้อปปิง้งอันอแนวไทยแล้วก็สิไปช้อปปิง้งแนวกินแนวสอดประหัน บองไอ้ทั้งหนาเขานี่พี่น้องบองไอ้ขุดบอ่อบ่อน้ำมันพี่น้องบอ่อน้ำมันทั้งหนาเป็นบอ่อขุดน้ำมันเล็กๆนาะมีอยู่เป็นยมย,ม,ยมประเทศอังกิจนะพี่น้องแล้วก็มีแล้วก็มีบอ่อขุดน้ำมันอยู่ในทะเลอีกหลายหลาย,ลายบอ่ออยู่ได้พี่น้องสิ่งน่กินพี่น้องที่มาริสันรถก็บ่คคอยมีเบิ่ง ซุปเปอร์มาร์เก็ตคนก็บ่ค่อยมีมาซื้อของเลยพี่น้องเพราะว่าตอนนี้เขากำลังออนไลน์กันหมดเด็กหน่อยบ่ไปพี่น้องหน่อยทายยุโรถที่ข่านไปนั่งกินขนมมาสั่น Shops, mm -hmm. Home care or maintenance, whatever you call it. Home sweet home, home sweet home. Hurry up, little girl. I like it. I like call me home. I fixed that uh, yesterday. I fixed the hole. Did you? Yeah. I the hole a little bit up. So nothing really, it's still flippy, floppy. Mm. I can have, see. Have to have scoop. กกนี่ก็มาถึงบ้าเรียบร้อยแล้วพี่น้องก็ไปสื่อคล้องมาเก,กือบพกลอยพี่น้องเกือบพกลอยเนาะทั้งสื่อคล้องไทยทั้สื่อค้องกินประจําบ้านประจําอาทิตย์เนาะพี่น้องละได้เข้ามาหกสอบก็ได,ด้พวกซอสพวกอันนี้มาเนาะก็ได้ขนมให้เด็กหน่อยนะพี่น้อง เรียบร้อยซอยแส่คลิปนี้ก็ะซ้ำนี่ละพี่น้องเจอกันคลิปหนามีอย่างดีๆสวยๆงามๆที่ซื้อมาบอกสื่อฟังแล้วค่ะน้องสวัสดีค่ะ